สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอู่ช่างบีมอีกแล้วนะครับอ่าก็มาเจอกับเลื่อยยนต์นะครับ ห้าพันสองร้อย นะครับรุ่น ห้าพันสองร้อย กับวิธีการใส่เชือกดึงสตาร์ทนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า จะใส่แบบไหนยังไงนะครับแบบง่ายๆเลย เราก็ถอดน็อตยึด ทั้งสี่ตัวออกก่อนนะครับ น็อตยึดเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ อ่านะครับผม
เจอไหมรองเท้า
อ่านะครับผมก็ขออนุญาตเพิ่มความเร็วไปสักนิดนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ อ่านะครับเมื่อเราถอดออกมาเสร็จแล้วที่เราจะเปลี่ยนก็คือเชือกมันดึงได้แค่นิดเดียวเองนะครับ จังหวะสตาร์ทมันไม่ได้ครับเอากรรไกรนะครับมาตัดเชือก ดึงสตาร์ทออกนะครับนี่แล้วเราก็ มาดึงเชือกออกนะครับเดี๋ยวเรามาเอาเชือกออก
วาดเนี่ยหนูวาดเองเหรอเนี่ย เออมันวาดได้ไหมเฮ้ย กายาจะเสีย มึงต้องมีปากกาด้วย
นะครับเราเชือกเก่าออกก็มาร้อยอันใหม่ใส่ไปนะครับมัดปมด้วยนะครับ เวลาดึงจะได้ไม่หลุดนะครับผม แล้วเราก็กด ปมเชือกลงไปนะครับ ให้มันได้ที่แล้วเราก็กอ กอจากที่เราดึงนะครับสวนทางนะครับกอสวนทางจากที่เราดึงนะครับ สปริงเพื่อจะให้สปริง ดีดกลับนะครับเวลาเราดึงมันจะได้ดีดกลับได้นะครับอ่าแล้วก็กอไปพอให้มัน ตึงๆก็พอนะครับไม่ต้องแบบแน่นมากนะครับแค่พอตึงๆนะครับสักประมาณ สามสี่ รอบได้นะครับอ่าแล้วเราก็รอ พอเราได้ที่นะครับเราก็มาร้อยเข้ารูนะครับผม แบบนี้นะครับพอร้อยเข้ารูปุ๊บเราก็มานะครับอันนี้มันยังไม่ตึงดีนะครับเดี๋ยวหมุนไปอีกนะครับให้มันพอตึงๆให้มันดีดกลับให้สุดนะครับ อ่าแล้วเราก็เดี๋ยวมาร้อยเข้ารูที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาร้อยเข้ารูที่เดิมแล้วก็ลองดึงดูว่ามันดีดกลับไหมนะครับนี่เราดึงดูนี่ให้มันดีดกลับแบบนี้นะครับแล้วเราก็มัด เป็นปมไว้เพื่อจะให้ที่ดึงออกได้นะครับ แล้วเราก็มาร้อยเข้ากับ ตัวจับ มือดึงนะครับมือดึงสตาร์ทนะครับ พอร้อยมือดึงเสร็จเราก็มา มัดเป็นปมนะครับ สักสามปมสามรอบก็ได้นะครับ เพื่อที่ดึงจะไม่ให้มันหลุดจากตัวดึงนะครับนี่ เราก็ตะหมวดแต่ผมก็จะตะหมวดแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ดีกว่านะครับนี่แบบนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ